เดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าบรรยากาศในการที่คนไข้จะรับการฟอกเลือดไตในแต่ละวันค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ หมอจะเล่าให้ฟังนะคะสำหรับบรรยากาศในการฟอกเลือดไตในแต่ละวันนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับในผู้ป่วยบางท่านนะคะ ที่ที่จริงแล้วคุณหมอแนะนำให้รับการฟอกเลือดไตแล้วค่ะ แต่ว่ายังมีความกังวลใจนะคะ นึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะการฟอกเลือดไตในแต่ละวันจะต้องเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ก็เป็นภาพของศูนย์ไตเทียมนะคะ ผู้ป่วยที่รับการฟอกเลือดไตค่ะ ในวันที่รับการฟอกเลือดไตก็จะต้องมาเจอกันที่ศูนย์ฟอกไตนะคะ ซึ่งในเวลาที่เจอกันแต่ละครั้งแต่ละรอบค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะได้รับการฟอกรอบไหนนะคะ อย่างรอบเช้าส่วนใหญ่ก็จะประมาณสัก หกโมง เจ็ดโมง หรือว่า แปดโมง อันนี้ก็ขึ้นกับศูนย์ฟอกไตในแต่ละที่นะคะ พอมาถึงศูนย์ฟอกไตก็เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเจอบรรยากาศของการฟอกเลือดไต อันนี้นางแบบของเราเนี่ยเป็นน้องเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะคะ ไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะ อันนี้ก็ขอยืมมาเป็น นางแบบจำเป็นชั่วคราวนะคะ โดยกิจวัตรทุกวันนะคะ พอมาถึงศูนย์ฟอกไตค่ะ สิ่งแรกที่จะต้องทำนะคะ ก็คือคนไข้จะต้องมาชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ ว่าวันที่มาวันนี้ค่ะ น้ำหนักเป็นเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วก็จดบันทึกไว้นะคะ หลังจากนั้นก็จะไปนอนรอที่เตียงฟอกเลือดไตนะคะ ซึ่งในแต่ละศูนย์ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของเตียงนะคะ ก็จะมีหลายๆเตียงค่ะ เรียงต่อเนื่องกันไปเช่นนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแบบเตียงก็คือแบบที่หมอกำลังโชว์อยู่นะคะ จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นเก้าอี้เป็นโซฟาสำหรับฟอกเลือดไตค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละศูนย์ที่รับการฟอกเลือดไตนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบค่ะ พอผู้ป่วยบางท่านนะคะ ดูถึงตรงนี้ก็จะเริ่ม กังวลจะเริ่มมีความกลัวแล้วนะคะ ว่าเอ๊ะ จะปลอดภัยไหมตอนฟอกจะเป็นลักษณะยังไง ที่จริงแล้วการฟอกเลือดไตในแต่ละศูนย์ไตค่ะ จะต้องผ่านการรับรองที่เป็นมาตรฐานที่ ทั่วกันนะคะสำหรับ ศูนย์ฟอกเลือดไตของประเทศไทยค่ะ แล้วก็ระหว่างการฟอกเลือดไตค่ะ ก็จะต้องมีการมอนิเตอร์ มีการวัดความดันอย่างสม่ำเสมอ มีการ มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ให้ความปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยทุกคนนะคะ อันนี้หมอก็ยกตัวอย่างว่าสมมติถ้าเกิดว่า มานอนที่ศูนย์ไตนะคะ แล้วก็มานอนแบบเตียงนอนค่ะ แล้วก็จะนอน ประมาณเช่นนี้นะคะ ก็คือนอนแบบนอนไปเลยค่ะ เหมือนนอนไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีแขนด้านหนึ่งนะคะ อันนี้หมอก็สมมุติว่าเป็นแขนด้านซ้ายนะคะ ที่รับการฟอกเลือดไตค่ะ ลักษณะของคนไข้ที่มาถึงก็คืออาจจะมานอนนะคะ แล้วก็ใช้แขนข้างที่ทำเส้นเลือดแล้วค่ะ กางออกไปนะคะ หลังจากนั้นคุณพยาบาลก็จะมีการแทงเข็มเพื่อฟอกเส้นเลือดไตค่ะ คนไข้จะสงสัยนะคะว่าขั้นตอนนี้ค่ะ เจ็บไหมนะคะ ก็ที่จริงขั้นตอนนี้ถ้าเกิดเป็นเส้นที่รับการฟอกเลือดไตที่ทำเป็นเส้นเทียม หรือว่าเป็นเส้นเลือดตัดต่อค่ะ ก็จะเจ็บในขั้นตอนของการแทงเข็มนะคะ แต่ว่าตอนที่รับการฟอกเลือดไตก็จะไม่ได้มีการเจ็บแล้วนะคะ สำหรับผู้ป่วยท่านใดที่รับการฟอกเลือดไตค่ะ แต่ว่ายังใช้สายที่เป็นสายพลาสติกอยู่นะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะไม่ได้เจ็บเลยนะคะ เพราะว่าก็จะใช้ดูดเลือดจากสายเนี่ยค่ะ ไปรับการฟอกเลือดไตนะคะ ขั้นตอนนี้จะทำประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะทำ สี่ ชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งก็คืออย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งนะคะ โดยพออมานอนเสร็จนะคะ ช่วงที่รับการฟอกเลือดไตค่ะ ช่วงนี้จะค่อนข้างใช้เวลานานนะคะ อย่างที่หมอบอกไปก็คือใช้เวลา สี่ ชั่วโมงค่ะ ระหว่างนี้คนไข้จะนอน คนไข้จะดูอินเทอร์เน็ต คนไข้จะฟังเพลง หรือว่าคนไข้จะดูอะไรในมือถือ อันนี้ก็คือตามสบายเลยนะคะ เพียงแต่ว่าแขนที่ใช้ฟอกเลือดไตข้างนึงค่ะ ก็อาจจะต้องอยู่นิ่งๆนะคะ หลังรับการฟอกเลือดเสร็จ สี่ ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็ฟอกเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนของการกดแผลบริเวณที่เรารับการฟอกเลือดไตนะคะ จากนั้นก็ต้องมาชั่งน้ำหนักอีกรอบนึงนะคะ ว่าหลังจากฟอกเลือดไตเสร็จแล้วน้ำหนักเหลือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีการจดบันทึกกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแค่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของแต่ละวันที่ผู้ป่วยจะมารับการฟอกเลือดไตค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในการฟอกเลือดไตในแต่ละวันค่ะ สำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดไตนะคะ สามารถดูความรู้เพิ่มเติมได้ใน playlist สำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดไตค่ะ และผู้ป่วยอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเบาหวาน ความดัน หรือว่ากลุ่มบุคคลทั่วไปนะคะ ที่ไม่ได้เป็นโรคความดันค่ะ หมอจัดทำความรู้นะคะ แยกไว้ใน playlist เป็นหมวดหมู่นะคะ ให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละคนค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ